ครับ เดี๋ยวจะพามาดูรอยพุทธบาทศิลาครับที่วัดพนมวันครับตอนแรกผมมา หลายทีแล้วครับ 3-4 ทีแล้วแต่ว่าผมไม่ทราบว่ามีรอยพุทธบาท <laughs> สอบถามเขาบอกว่ามีรอยพุทธบาทด้วยนะ รอยพุทธบาทศิลา ก็เป็นการยืนยันว่า ในบริเวณนี้ก็ ปราสาทหลังนี้ก็ทำเพื่อพุทธศาสนาเป็นหลักด้วยซ้ำไปครับแต่ต้องมี เทพเจ้าทั้งหลาย มาคอยพิทักษ์รักษาครับก็ใส่องค์เทพ ทั้งหลายต่างๆนานาทั้งพระอินทร์นะครับพระอินทร์ จำหลักไว้ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ นั่นแหละครับ หน้าบันก็ดูสวยดี หน้าบัน ครับยังไม่แล้วเสร็จดีก็จริงแต่ว่าองค์ปราสาทนี่สวยครับ เนี่ยดูอีกมุมหนึ่งครับ เนี่ยองค์ปราสาทบัวสามชั้นเนี่ยผมสนใจมาดูบัวสามชั้นน่ะนั่นแหละ เพื่อให้มั่นใจว่าแล้วก็มีกลมๆจริงๆด้วย <laughs> และเหมือนกับที่ ปราสาทเมืองเก่าโคราชครับก็อยู่ในเขตเดียวกันก็ห่างกันแค่เพียง30 โลมั้งเนี่ยจากนู่นมาเนี่ยจาก น่าจะประมาณไม่เกิน40 โลมาถึงนี่ครับ นั่นแหละ เนี่ยครับอันนี้ด้านทิศใต้นะครับ ด้านทิศใต้เนี่ยครับจะมี รอยพุทธบาทครับเนี่ย เห็นไหมครับทำด้วย ศิลาแลง คัดสรรเลือกสีมาเลยครับเนี่ย <laughs> สรรหาแต่สีที่เป็น สีงาช้างสีแดงอมชมพูนะครับเนี่ยศิลานี้ต้องไปเฟ้นหานะครับศิลามีทั่วไปก็จริงแต่ว่า ต้องเฟ้นหา ที่ดีที่สุดมาเพื่อมาสร้างนะครับ เนี่ยรอยพุทธบาทครับก็มีรอยเดียวเหมือนกันนะครับ มีรอยเดียว เนี่ยครับ แต่คิดว่ายังไม่ได้ ทำแล้วเสร็จแต่เพื่อให้รู้ว่าเป็น รอยพุทธบาทครับ เนี่ยครับ